อุ้ย ดูครับคันนี้คันนี้ตึงครับท่านผู้ชม ตึงเลยอะไม่รู้จะโดนเปล่า สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพวกเราป่าเขาเราธรรมชาตินะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปตกปลานะครับแต่วันนี้เราจะมา ปักปลาไหลกันครับนี่ คันเบ็ดของพวกผมนะครับอันนี้เพิ่งทำได้แค่สี่คันเองครับเนี่ยเดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกประมาณสักสิบ สิบคันหรือว่าสิบหลังนะครับ เราจะลองมาปักปลาไหลกันเป็นการปักปลาไหลครั้งแรกเลยนะครับ ของพวกเราคือยังไม่เคยปักเลยไม่รู้ว่าปักยังไงเหมือนกันจะลองไปทำดู แล้วปักถูกไม่ถูกเดี๋ยวท่านผู้ชมก็คอยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปตามชมกันครับ เอาละครับแล้วเบ็ดที่เราบอกว่าจะทำตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับสิบหลังนะครับ นี่ มันก็ไม่สวยงามมากนะครับก็คือทำเพื่อ ให้มันเสร็จแล้วก็จะได้ไปรีบไปปักปลาไหลครับเพิ่งทำสดๆร้อนๆแล้วก็เหยื่อที่เราใช้นะครับเป็นไส้เดือนนะครับ ก็ลองลองใช้ไส้เดือนดูว่ามันจะ กินไหมนะครับเนี่ยไส้เดือนก็ไปหามาวันนี้เหมือนกัน ไปครับเดี๋ยวเราลองไป ปักปลาไหลกันครับ เอาละครับแล้วนี่เราก็มาถึงจุดหมายนะครับที่เราจะมาปักเบ็ดปักปลาไหลครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมเกี่ยวไส้เดือนเลยครับ เบ็ดก็จะเก่าๆหน่อยตัวเบ็ดเพราะเป็นตัวเบ็ดเก่านะครับแต่ไม้เป็นไม้ใหม่ เดี๋ยว เกี่ยวเหยื่อก่อน ใช้เป็นทั้งตัวเลยนะครับของผมเนี่ยเหมือนกับ ตกปลานิลเลยฮะ ไม่รู้ว่าท่านอื่น เกี่ยวกันยังไงนะครับหรือมีสูตรเหยื่ออะไร สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกผมได้นะครับเดี๋ยวจะได้ลองเอาไปใช้ดูบ้าง ว่า แต่ละพื้นที่มันกินไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาสูตรมา ลองลองเปลี่ยนดูได้ครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้ขอเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับ เกี่ยวเหยื่อให้เสร็จแล้วค่อยปักทีเดียวครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็เกี่ยวไส้เดือนเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งนี้เราจะวางไว้สักสี่สี่หลังนะครับแต่เดี๋ยวจะเริ่มไปที่จุดไกลๆก่อน พื้นที่ก็มันโหเฉียงเหมือนกัน นี่ครับ ผักบุ้งทั้งนั้นเลย เดินไปก็เสียวลื่นไปนะครับเนี่ย พื้นที่มันชันมาก อ่า เดี๋ยวจะเอาตรงนี้สักคันหนึ่งครับ เอ้ยเดี๋ยวน้ำก็โอ้โห ต้องบอกว่าน้ำนี่มีกลิ่นเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องแหวกหน่อยครับ น้ำนี่ขุ่น เหมือนน้ำจะเน่าอ่ะ ครับ มาแล้วหลังแรกของเรานะครับ เดี๋ยว ย่อนไปก่อนเดี๋ยวปักก่อน เออ เออ อ่า วางไปนะครับเรียกปลาเล็กน้อยเรียกปลาหน่อยนะครับ นี่เสร็จไปแล้วครับหนึ่งหลัง คุมไว้หน่อยครับ อ่า ต่อมาก็ถอยมาเรื่อยๆครับ ปักใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่ต้องไกลมากครับ นี่ เอ้ยต้องแหวกหน่อย อืม ปักไว้ก่อน เออ รอให้ปลาไหลมันมาได้ได้ยินนะครับ มาตัวนี้สักคันหนึ่ง อุ๊ย มีกบกระโดดด้วย นี่ทำช่องเล็กๆพอ เอ้ย เอาแน่นๆ เดี๋ยวไม่แน่นเดี๋ยว นี่ ครับ โอเคอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวคันหนึ่งนี้เราจะ วางไว้ตรงจุดเดียวกับที่เราเกี่ยวเหยื่อไส้เดือนเมื่อกี้เลยนะครับ วางไว้ใกล้ๆเลย ลองดูว่า อยู่มันอยู่ใกล้ๆด้วยหรือเปล่า นี่ เรามองไม่เห็นรูนะครับสภาพอย่างนี้เราหารูไม่ได้แน่นอน เพราะมันรกด้วยกับ ด้วยผักบุ้งมาก เราจึงใช้แค่ แหวกก็พอครับ นี่ แล้วก็ดีด มาครับ มาปักต่อ วันนี้เอาแค่สิบหลังพอนะครับท่านผู้ชม โอ้ย น้ำลึกไหม โอ้พอได้ครับ ย้อนลงไป หย่อนลงไป อ่า ปิดหน่อยนะครับ อ่า ไปต่อ ลื่นลื่น ปักใกล้ๆกันนี่แหละครับ ไม่แทงไม่ค่อยได้ นี่มันเป็นดินลูกรังมันไม่ค่อยยึด เอ้ยเดี๋ยว เออ โอเค แน่นแล้ว ไปต่อครับ เดี๋ยวจะลองดูตรงจุดโล่งๆตรงนี้สักสักจุดนะครับเนี่ย ว่ามันจะมีไหมมีตัวไหม บริเวณจุดนี้นะครับ โอ้ยน้ำก็ลึกเหมือนกัน หารูนี่ผมยังหารูไม่เป็นเลยครับ ลองแต่แต่ปักลองปักดู อ่า แบบนี้นะครับ เหมือนปักพวกปลาช่อนปักปักกดเลยครับ <laughs> ปักไม่เป็น เอาละครับ มาดักต่อครับ เหลืออีกสี่หลังสุดท้ายครับ บางพื้นที่เรียกเป็นหลังแต่ ผมแถวบ้านผมถนัดเรียกว่าเป็นคันมากกว่านะครับ บางครั้งผมก็อาจจะพูด เป็นหลังเป็นคันบ้างก็ อยากจะให้ท่านผู้ชม ช่วยเข้าใจนะครับ ว่าภาษาท้องถิ่น เรียกไม่เหมือนกันครับ เรียกเป็นแบบเหมือนเบ็ดฝรั่งเบ็ดไม้ไผ่เลยเรียกเป็นคันนะครับ อ่า และอีกสามหลังสุดท้ายครับ ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจในการปักปลาไหลแล้วนะครับ อ่าเข้ามา เรื่อยๆ เดินไม่กี่ก้าวก็ปักนะครับผมไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีปลาไหลบ้างเพราะผม ปักไม่เป็น เพราะเพิ่งลองเป็นครั้งแรกครับผม ก็ลองสุ่มๆเอา มีตัวไม่มีตัว ค่อยว่ากันอีกทีครับ เนี่ย ไป เหลือสองหลังสุดท้าย โอ้ย พื้นที่ก็ชันเหลือเกินลื่นก็ด้วย ลื่นก็ลื่น เดี๋ยวจะไป ปักไอ้ตรงจุดที่มีผักบุ้งด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ โอ้ อุ้ยลื่น อ่า เอาตรงนี้คันหนึ่ง เอาใกล้ๆผักบุ้งคันหนึ่ง เสร็จแล้วเหลือคันสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายแล้ว หลังสุดท้ายเอาตรงนี้แล้วกัน เออ เสเดินดิน แล้วคมเบ็ดมันหลุดออก ยังเกี่ยวเข้าไปไหม เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สิบคันสิบหลัง ในการปักเบ็ดภารกิจการปักเบ็ดปลาไหลนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณสัก สองชั่วโมง เสร็จๆเราจะมาดูใหม่นะครับ มาดูความคืบหน้า เอาละครับตอนนี้เราก็ มาดู เบ็ดแล้วนะครับก่อนตอนนี้บอกว่าสองชั่วโมงจะมาดูแต่ว่ามันมันมืดครับมันเย็นแล้วมันมืดแสงไม่มี เลยมาดูตอนเช้าแทนนะครับ มาดูคันแรกเลยแล้วกัน มาคันแรกเมื่อกี้นี้ดึงไปก่อนหน้านี้แล้วครับคันแรกคือเหมือนโอ้ยโดนกินเหยื่อหมดเลยครับนี่ เห็นไหมครับ เหยื่อหมดเลย แล้วก็จะถอนกลับแล้วครับเอาแค่ ปักแค่คืนเดียวพอ ครับ แล้วเดี๋ยวไปดูคันข้างหน้าต่อ ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องเปล่าครับเพราะว่า ปักไม่เป็นจริงๆครับ <laughs> อ้าวดูคันนี้อ้อคันนี้ เหยื่อยังมี เดี๋ยวปลดทิ้งไปเลยครับเพราะเราไม่ไม่ไม่ปักละ เหยื่อก็เปื่อยแล้วด้วย เหยื่ออะไรน่าสนใจนี่ท่านผู้ชมบอกทีนะครับเดี๋ยวผมจะลองปักใหม่ เดี๋ยว ไปดูไปเรื่อยๆครับ มันอาจจะไม่คาว จนมันได้กลิ่นนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามัน มากินหรือเปล่า อ้าวนี่คันหนึ่งนะครับ ดูกัน อ้าวคันนี้ โอ้ยเหยื่อหมดนะครับนี่ โดนกินครับ คันนี้เหยื่อหมด แต่เชือกก็เลี้ยวไปด้านในเลย เดี๋ยวไปดูต่อเรื่อยๆครับ เฮ้ย จะโดนสักคันไหมเนี่ย อีกคันนึงอยู่ไหนวะอ๋อหุย หุย ดูครับคันนี้คันนี้ตึงครับท่านผู้ชม ตึงเลยอะไม่รู้จะโดนเปล่า โอ้ยเอาหยอดแล้ว เฮ้ย
เกี่ยวผักบุ้ง
มันเกี่ยวกับผักบุ้งหรือเปล่าโอ้ยโดนครับท่านผู้ชม นี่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 หุย โดนด้วยปักครั้งแรก เฮ้ยดีใจอะ ตายยังไม่รู้ หุยโดนด้วยอะ เอา ฟุกครับฟุก หุย พันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไปพันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตายแล้วใช่ไหม
ตายหรือยังผมยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันพันซะแหลกลานเลยหุยโดนด้วย <laughs> ดีใจอะปักครั้งแรกโดนด้วยครับผม โอ้ยคุณ แต่เละเทะมากน้ำเน่าด้วย โหย นึกว่าจะไม่โดนแล้วครับนึกว่าจะแห้วซะแล้ว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดเชือกก่อน มันพันมากครับด้านล่างเนี่ย มันไปพันกับอะไรบ้าง ผมยังไม่รู้เลย เนี่ย เละเทะไปหมดเลย โหเห็นเชือกตึงๆนึกว่ามันเอาไปพันกับกิ่งไอ้ รากผักบุ้งแล้วครับ หูยังโดนอีกอะฟุกมาก นี่ อีกแป๊บนึง หุยได้แล้ว ฮ่าฮ่าดีใจครับโดนคันแรก หมานจังเลย นี่ ตัวแรกนะครับ ปักเบ็ดครั้งแรกฮ่าไม่แห้วแล้วครับผม โดนแล้ว ถือโชว์เลยแล้วกัน ภูมิใจครับครั้งแรกที่ปัก <laughs> ได้ด้วย
ตรงนั้น
อ๋อตรงนี้มีคันหนึ่งครับ ลืมดูเลย เอาเยี่ยมหมด เยี่ยมหมด โอ้ยโดนตัวหนึ่ง ดูเดี๋ยวดูคันอื่นต่อครับว่ามันจะโดนอีกไหม เอ้ยอ่ะ เดี๋ยว เอาตัวนี้วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้าก่อน นี่ครับ โอ้ยอันนี้เป็นไงบ้าง โอ้ยลากไปพันกับกิ่งไม้ โอ้ย ลากไปพันกับผักบุ้งนะครับเนี่ยไม่โดนแล้ว มันกิน กินเยอะหมดเลย ดึงไปเลย มีไหมเหยื่อหมด แล้วอันหน้ามีไหม เดี๋ยวไปดูให้ วันนี้เรามีผู้ช่วยครับ งานนี้เป็นงานนี้เป็นงานของผมนะครับ ถ้างานตกเบ็ดต้องยกให้เขา ส่วนงานของผมก็จะเป็นงานมือใหม่นะครับ เพราะเป็นการ ปักเบ็ดครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
เฉย
เดี๋ยวก่อน โห อันนี้ก็ไม่น่าจะโดนนะครับเนี่ย เห็นเชือกย่อนๆเนี่ย โอ้ยเหยื่อไม่มี เอ้ยเหยื่อมีด้วย
ๆเก็บ
ปักไม่เป็นนะครับ <laughs> เอีย ล้างคันเบ็ดก่อน ไปปักไม่หมานเลย ล้างคันเบ็ดก่อน สงสัยต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ ให้มัน มีกลิ่นดึงดูดยิ่งกว่านี้ นี่ครับ เก็บเบ็ดอย่างนี้เลย เดี๋ยวยังมีด้านหน้าอีก นะครับ เดี๋ยว ขอหยุดกล้องไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว จะพาไปให้ดูด้านหน้าใหม่ครับ เอาละครับ แล้วเราก็มาถึง จุดสุดท้ายแล้วนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องเดินไปดูก่อน เอ้ยเราปักตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้วครับ นี่คันหนึ่ง คันนี้ อุ้ยคันนี้เชือกตึงเหมือนกันครับ อุ้ยตึงๆด้วย โดนเปล่าเนี่ย ต้อง แหวกดูหน่อย เฮ้ยโอ้โหมันเลี้ยวไปในรูเลยครับ โห เดี๋ยว จะโดนตัวไหม โอ้ย มันอยู่เข้าไปในรูเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามเชือกก่อน เชือกไปทางไหนเราตามไปทางนั้น เอ้ย ลึกด้วย โอ้ยเจอละ โหมันพาไปกินนะครับแต่ไม่โดน น้องสายท่าจะหลุดครับผม หืม เสียดาย เสียแท้ ไม่โดนนะครับตัวนี้ มันพาไปติดเฉยเลย เหยื่อหมดด้วย เห็นเชือกตึงๆเกือบแอบดีใจแล้วหน่อยนึงครับ นึกว่าจะโดน เอ้ย เก็บเลย ผมเอามาสิบหลัง หรือเปล่าผมชักไม่แน่ใจละ หรือสิบเอ็ดหลัง ชักงงเพราะเหมือนว่าปักตรงนี้อีกคันหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย อ้าวใช่ นี่ครับตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นไง เชือกยอน มีไม่มีตัวละมั้ง เอามีเลี้ยวไปไหนไม่รู้ เอามีเชือกตึง โอ้ไม่โดนอีกแล้วครับ ยี่มดเหมือนกัน ต้องใส่มันกิน ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ให้มันน่าสนใจกว่านี้ผมว่า หรือตัวเบ็ดมันเล็กหรือใหญ่ไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมช่วยตัดสินใจด้วย มาดูคันสุดท้ายครับ คันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะไม่โดน เพราะว่า มันอยู่ที่โล่งๆเลยครับ ปักลองปักทิ้งไว้เฉยๆไม่นะเอา เอา อ๋อไม่โดนจริงๆครับ แต่เหยื่อหมดนะครับเนี่ย สงสัยมันมากินเหมือนกัน อืม โดนแค่ตัวเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บละ น้ำก็โห ขุ่นและเน่ามากครับ ไปครับ ไปวันนี้ ดักมา เดี๋ยวต้องไปนับค่ะ นับใหม่ว่าเอามากี่หลัง เพราะเหมือนจะสับสนแล้วครับ ว่าเราเอามาหมดกี่หลัง นี่ หนึ่งคัน หนึ่งหลัง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบเอาสิบเอ็ดหลังนึกว่าสิบหลังนะครับดู แหม นี่ครับ <laughs> เอาไม่จับด้วย นี่ ตัวนี้ตัวที่น่าภูมิใจ ตัวเดียวครับผมกับประสบการณ์ครั้งแรก ใช้ได้นะครับนี่ใช้ได้เลย นี่ ตัวสวยดีครับใช้ไซส์กำลังดีเลย ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าไม่แห้วนะครับ ยังพอได้ผลงานอยู่ แล้ว คราวหน้าเดี๋ยวผมจะลองมาดักใหม่อีกที แต่ว่าอาจจะลองใช้สูตรของท่านผู้ชมบางท่านนะครับถ้าแนะนำมา แต่ถ้าไม่แนะนำมาก็ ผมอาจจะลองใช้ อย่างอื่นดูบ้างเช่นกันครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของพวกเราด้วยนะครับป่าเขาเราธรรมชาติสำหรับวันนี้สวัสดีครับ